Jazz GK รุ่นนี้ครับและอยากจะเปลี่ยนชุดลำโพงแบบนี้ Infinity นี่ลงตัวมากๆเลยครับกับชุดนี้ สวัสดีครับผมเฮียหวนนะครับชุดลำโพงสำหรับสายรถ Honda Jazz GK ครับลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์ของ Infinity ครับนี่ รุ่นนะครับ หกห้าศูนย์สี่ ครับตัวนี้ครับเป็นกล่องทองครับที่เป็นลำโพงครับแยกชิ้นสองทางครับซึ่งตัวนี้ครับแม่เหล็กเป็นแบบ ferrite คุณภาพของเสียงดีมากๆครับเป็นเนื้อเป็นลำโพงเป็น poly ขอบยางงานดีมากๆครับตัวนี้มาพร้อมด้วยชุด passive แบ่งแยกเลนเสียงครับระหว่างกลางกับแหลมอย่างชัดเจนครับแล้วก็ตัว tweeter ครับ กับ Honda Jazz GK นี้เราจะใส่ tweeter ครับที่ตรงตำแหน่งของหูช้างด้วยครับเรียบร้อยสวยงามมากๆครับกับชุดนี้ครับแล้วก็พร้อมด้วยครับติดตั้งพร้อมด้วย spacer ตรงรุ่นและปลั๊กพวงตรงรุ่นโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายทุกอย่างเป็นเดิมๆทั้งหมดครับคู่หลังครับเราใส่เป็นครับ Infinity ครับรุ่นนะครับหกห้าสามศูนย์ติดที่ประตูคู่หลังครับ ตัวนี้เป็น หกจุดห้า นิ้วแกนร่วมสามทางนะครับ ติดตั้งพร้อมด้วย spacer ตรงรุ่นและปลั๊กตรงรุ่นเช่นกันเป๊ะมากๆนะครับกับลำโพงรถยนต์ชุดนี้นะครับคู่หลังคู่นี้ครับเราจะถอดของเดิมออกครับแล้วก็ใส่ spacer ตรงรุ่นและปลั๊กพวงตรงรุ่นเข้าไปครับโดยใช้ลำโพงตัวนี้โดยที่ทุกอย่างจะตรงตัวเป๊ะมากนะครับโดยที่ไม่มีการตัดต่อสายเลยครับแล้วก็ โดยใช้กับวิทยุเดิมติดรถก็ได้หรือใช้เป็นจอ Android ก็ได้ชุดนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอ Android นะครับถ้าที่ใช้รถ Honda Jazz GK ครับรุ่นแบบนี้อยากจะติดลำโพงให้เสียงดีขึ้นอัปเกรดลำโพงให้เสียงดีขึ้นใช้ชุด Infinity ชุดนี้ลงตัวสุดๆเลยครับกับ Infinity ลำโพงติดรถยนต์ที่คุณภาพเยี่ยมมากๆเลยครับ